เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมเอาใหม่สาม เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox นะฮะเป็นเกมแรกที่ผมจะ cast ในนี้ นะครับผมก็เป็นคลิปแรกของช่องเลยก็ว่าได้นะครับผมยังไม่รู้ว่าช่องชื่ออะไรเดี๋ยวไปตั้งทีหลัง ในวันนี้ใน map เอ่อ map ที่ชื่อว่า Tower of Hell นะครับผมเป็น map ที่ค่อนข้างแบบว่าผมก็เล่นมาพอสมควรแล้วผมรู้สึกว่าผมเซียนแล้วผมอยากจะแบบถ่ายทอดความเซียนให้ทุกคนได้ดูกันว่า ว่าจริงๆแล้วมันเซียนแค่ไหนนะผมเพิ่มเสียงเกมก่อน ดูดูนี่ระหว่างรอครับเดี๋ยวรอแบบวีคหน้าเราจะเริ่มกันนี่อันนี้คือไอ้ม่วงฮะชื่อว่าเอ็กรอ ไม่อยากคุยด้วยก็ไม่บอกอันนี้ยูนิคอร์นครับผมสวัสดียูนิคอร์นนะอันนี้ ไม่อยากคุยด้วยแล้วเหรอ เดี๋ยวทำไมด่านนี้มันโหดจังเลยเนี่ยมาครับรอบนี้ไปเลยครับผมแน่ผมไปคนแรกเลยฮะปีนขึ้น ปีนขึ้นครับตอนนี้ผมกระโดดไปเลยฮะกระโดดไปด่านแรกครับยังไงครับกระโดดด่านนี้แบบชิวๆครับชิวๆครับตอนนี้ไปเลยฮะ โคตรสบายแบบว่าตอนนี้ผมแบบกระโดดแบบชิวจัดมีเวลาเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ ไปเลยฮะตอนนี้ผมกระโดดครับกระโดดไปอีกฮะกระโดดครับแหมเรื่องแบบเรื่องกระโดดเนี่ยผมโคตรเซียนผมบอกไว้ก่อนนี่ผมกระโดดเลยแบบกระโดดกระโดดกระโดดเอาอะเพราะว่าแบบนะมันแบบ มันมันเกินมือผมไปแล้วนี่ครับผมกระโดดมานี่ครับตอนนี้ผมมีหางสีขาวคุณสังเกตได้นะผมมีหางสีขาวเอ้ยด่านนี้เป็นด่าน ผมไม่อยากเจอด่านนี้เลยว่ะแต่ก็ต้องเพราะว่าผมแบบโคตรเซียน ตอนนี้ครับเมย์พวกข้างล่างฮะยังอยู่ครับยังอยู่ครับพวกคนข้างล่างฮะยัง เออไม่ทัน นี่ครับเดี๋ยวเราไปใหม่นะฮะตอนนี้มีเพื่อนมาครับเราจะไปก่อนเพื่อนนะฮะ ตอนนี้กระโดดข้ามไปนี่ครับข้ามอีกฮะ ตายแล้วครับมีคนตายเพิ่มครับตอนนี้ เออ เออโอ้ เออรู้สึกผมเสียนะเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับตอนนี้โดดโดดไปอีกโดดไปอีกโดดไปอีกฮะเรื่องการโดดแบบผมผมชิลผมไม่เคยซีเรียสนะเพราะว่าผมแบบกระโดดเก่งไงเนี่ยผมไม่อยากขี้โม้อะไรหรอก นี่ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผนี่ครับนี่ครับโดดครับโดดฮะโดดฮะโดดครับโดดไปอีกฮะโดดไปอีกฮะโดดขึ้นมาครับโดดขึ้นมาฮะ ไงเพื่อนสวัสดี นี่คุณ ไม่รอเลยเลย โอ้ดูความเซียนของเขาสิเดี๋ยวเราต้องตามความเซียนเข้าไปได้ครับ เราต้องตามความเซียนเข้าไป แบบนั้นไม่ขอตามนะ ไปครับตอนนี้ โดดไปฮะเหลือเวลาหกนาทีครับตอนนี้เหลือหกนาทีครับไปครับ เออยังดีฮะยังดียังดีฮะยังดียังดีมาตรงนี้ครับยังดียังดี สวัสดีครับเจ้าหนุ่มเจ้าสาวผมเจ้าสาวหมวกแดงดิอะไรเนี่ย ผมรู้สึกว่าด่านนี้มันจะแบบโหดเกินไปสำหรับทุกคนหรือเปล่านะ มันมีให้ซื้อปะ นี่มันมีดูดูตังค์ผมสิ ตังค์ผมมีตั้ง สองพันแปดร้อย ผมรู้สึกว่าตังค์ผมแบบโคตรรวย รวยจัด แต่ผมไม่สามารถทำให้ผมสู้ได้ เออไม่นะ ไม่สาวหมวกแดง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในรอบหน้า ตอนนี้ฉันขอไปก่อน เพราะว่าฉัน ฉันจะผ่านแล้วนี่ ดูครับด่านสีส้มครับด่านที่สาม ไปครับถ้าเรามีสติกับมันนะฮะเราก็จะผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ถ้าเรามีสติกับโอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย รอรอแผ่นกระดานมารอแผ่นกระดานมานะฮะเราก็จะไปต่อไปเลยครับตอนนี้ไปเลยครับถึงเวลากระโดดไปทางนี้กระโดดไปทางนี้แล้วก็กระโดดไม่ไปหรอกล้อเล่น เฮ้ยคุณจีนไปก่อนเลยคุณเอ้า โห ผมอุตส่าห์เสีย คนเมื่อกี้เข้าไปแบบนั้นได้ด้วยเหรอ โดดไปอีกฮะด่านสีส้มตอนนี้ผมเคยตกครับผมจะไม่ยอมเป็นครั้งที่สองฮะผ่านไปเลยครับตอนนี้ โดดลัดลงไปกันเลยครับ ขึ้นไป ลงมาขึ้นไปโดดโดดโดดไปอีกโดดไปอีกฮะแล้วก็ลงมาอีกฮะโดดไปอีกครับโดดไปอีกครับ บททดสอบอันต่อไปด่านสีม่วงครับผมโอ้ด่านนี้แอบยากอยู่ฮะเอ้ยมันเป็นแผ่นเลื่อนเป็นแผ่นเลื่อนเออ ผมรู้สึกผมไม่ยอมแพ้ ผมรู้สึกผมไม่ยอมแพ้ ผมก็ต้องไปต่อก่อนเวลาจะหมดฮะสองนาทีนี้ผมต้องใช้เวลามันคุ้มค่า เพราะว่าเวลาที่เสียไป มันเป็นเวลาที่ เราทิ้งให้มันเสียเปล่าไม่ได้นะครับ โดดฮะโดดฮะ โดดครับตอนนี้ผมไปต่อฮะไม่สนไม่ว่าแผ่นแผ่นกระดานเรือนแผ่นกระดานเรือนแผ่นกระดานเลื่อนอะไรก็ตามครับตอนนี้ กระโดดข้ามไป กระโดดเลเซอร์ถอยหลังครับไม่ได้ครับผมจะไม่ยอม จะไม่ยอม จะไม่ยอมให้ตัวเองนั้น ต้องพ่ายแพ้ เพราะว่าตรงผมนั้นน่ะ เอ้ยเอาว่ะด่านนี้ผมไปต่อครับ โอ้ ผมผ่านได้ไงเนี่ย ไปฮะโอ้ยังไงเออเออ โอ้ my โอ้ ผมผ่านแล้วครับทุกคน เย้ รีบแทบตาย ซื้อเวลาเพิ่มงี้หน่อย เราไม่เคยปานี้ใครอยู่แล้วฮะเราแบบเข้าเวลาไปเลยนี่ คูณสองไปที่คูณสองไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงล่ะยังไงล่ะพวกคนข้างล่างนี่ ยังไงล่ะ พิมพ์แบบพิมพ์บอกเลยว่าแบบนูบนะบอกเลย นูบนี่พิมพ์ยังไม่ส่งละ นี่ รู้แบบเขาจะได้เห็นผมลงไปโชว์ข้างล่างเลยเป็นไงครับโอ้ดูครับดูสิครับผม ดูสิฮะ โอ้โห แบบโคตรเทพ เอาละครับผมถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์นะฮะกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับเป็นคลิปแรก นะครับผมก็เราจะมาเล่นเกมกันอย่างนี้นะฮะนี่เป็นเกมแรกนะครับ Roblox ซึ่งเป็นเกมแรกที่ผมสามารถอัดได้ในโทรศัพท์นะครับผมอาจจะเล่นเกมในต่อไปเลยเพราะว่าผมไม่มีคอมนะผมใช้โทรศัพท์อัดนะครับในตอนนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ด่านมาอีกแล้วเหรอ โอ้ลูน่า